ตา <laughs> มาไม่ได้เป็นเสื้อดาวว่านเคยเกี่ยวมายามเหน่งงมายองให้ตอหองก็ได้ฮัลโหลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวเราเฮาวากับเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าเด้อมันนี้ก็มาอยู่กับสองสาวลาคือเก่าพี่น้องจ้ามันนี้สาวลา,ากะเปลี่ยนทางเอ้ยบะเม็นเปลี่ยนเวียกเปลี่ยนงานแล้วจ้าพี่น้องมันนี้กะไปที่ อาเกี่ยวข่าอีกเพราะว่าเมื่อเ้าร์นะี้น้องลาสีบอกสูฟังพี่นอ้นองน้องหลาไปเห็ดเวียกน้ำจีนเนาะตอนเสนาร์นะพี่น้องไปแต่เสาร์เลยไปถาสุดถ่ายมาเขานับคนเอาไปเอามาเขาเอาแค่30คนนะจ๊ะ นองลลลหลักก็เลยเรือว่าซาน์ทำอีทันจีนบอกว่าเอาคนเก่าเอาคนเก่าบัดนี้สุดท้ายนองหล,ละกก็คนเกา่าด้พี่นองเหตดเวียกนำเพิินตังโดนทนนะสุดท้ายมาอะไรนองหละกกลับคืนว่าโบเอาแล้วจ้าโอ้ยน้องหละกก็งงตายแล้วบัดนี้ทำอีทว่าเอาคนเก่าสุดท้ายมาเมอาผู้ใหม่มาแทนที่เซยพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นยังพบน้องหลักก็เฝ้ากลับมาแต่ผลนาะพี่น้องเพราะว่ามาพอกับเขาเจ้าเกี่ยวเขาอะนะพี่น้องเขา เอาคนเกี่ยวเขาไปว่าหับจ้างนะเราก็เลยว่ามาหับจางเกี่ยวเขาต่อทบมิดมาสิไปหับจางนําจีนมาพี่น้องวันละแสนสุดท้ายมาจีนตีกับประสานชิน้ามันบอดีส <c oughs> ินค้าบอดีตีจีนตีกับก็เลยมาที่หนีแหละมาที่หน้าของเขาอีกพี่น้องเขายังหับจางอยู่เขาเอาคนเกีียวเขาน้องหลัก็เลยมาเกี่ยวเขาพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คือว่า เขาไล่วันละแปดสิบพันกีบแล้วพี่น้องแต่ว่านองหล่ะก็ไปเลยซะเพราะว่าไปไซก็ได้เขาแต่มีเงินนะตอนนี้พี่น้องเพราะว่าสว่งนี้ก็อยู่ในที่สถานการณ์ซอดแห้งพี่น้องโมเมนต์กอบมันซอดแล้วตอนนี้นะไฟใหม่แล้วชะซอดยังว่าไข่ได้สว่งนี้พี่น้องไม้แห้งมันมีเงินวา่าซ่านเขาแต่ว่ามีคนจ้างก,ก็ไปเบิร์พี่น้อง ไปคับจางน้ำจีนกับจีนตีกับว่าสินค้าพอดีเลยวาา่าซั้นมันแท้จริงแล้วกับคนลายฮานนะพนี่น้องเขาเลยบอกเอาเพราะว่าจีนผลว่าหายมากมืออื่นอีูมือนี้ก็เอาคนไม่ก่อนผลว่าเอามาเป็นยังเราละกัมีงานเฮ็ดอยู่บบไปนำ้ำเฮ็ดแยกน้ำจีนกัมาเฮ็ดน้ำเลาวตัวอยู่นี่เขากกเอาคนเก, you know, กีก่ยวเขาอยู่เนาะรองหล่กก็มาเกี่ยวเขาเซยแบบนี้พีน่น้องกับวันแปดสิบยูแต่ว okay, you know, ่าก็โอเคอยู่เนาะเกี่ยวเขาก็บอได้เมื่อยฮานะ มาตอนนี้น้องหล่าสิว่าซู่ฟังอันนี้ก็คือบบเมนเกี่ยวเขาแลไรมานั่งเฝ้าเข้าขุดนูนูพุกนะพี่น้องเอ้ยตอนพวกน้องหล่าเกี่ยวเข่าก็ซุมนี่ก็ว่าเห็นนูพุกว่าซ่านแหลนเขาในหูเนาะก็เลยมาขุดนูพี่น้องแต่ว่าเฮาก็บ่บเห็นดอกตอนเข่าได้นอกได้นูพี่น้องพอน้องหล่าก็คาเกี่ยวเขาเพราะว่าเฮาหับจังเด้พี่น้องขัดเสั่งเบิงเข้าขุดนูก็เป็นไปบบรด้เนาะก็มาเบิงตอนเข้าขุดนี่แหละจักน่อย ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องบึงนี่ลหละจ้านี่คือบรรยากาศทุ่งให้ทุง่งนาเนาะพี่น้องเกี่ยวข่าเดือนสิบสองพี่น้องข่ากระฮักมดแหละมันลมมันยังมืดเลยพี่น้องนี่เด้อันนี้คือเขาขุดนู้พี่น้องแต่ว่ายังว่าท่านเห็นนู้จากเถื่อกาลังขุดอยู่เนาะแต่ว่าเขาว่านู่หยัเติบอยู่เนาะแต่ที่จริงแล้วกะนู่ปักหญ่เลยพี่น้องเขาได้แต่ว่าน้องลาบุริท่าให้บึงเพราะว่า น้องลาคาเกี้ยวเข่าฮะนะว่าสิท้ายให้เบิ่งยู่พอดีเขากะเอาไปกินแหละ <c oughs> บรทานการเลจ้าน้องลาก็เลยบไายให้พี่น้องได้เบิ่งนูแต่ว่านูผูกบักญ่มันทอมันทอมันญ่ทอดนะแข้งพุ่นพี่น้องเอ้ยน้องลากะไปเกี้ยวเข่ายุ่พุ่นแหละแต่ว่าเขาว่าอ้ยไรนูเขาว่าไรนูตัวบักไงเขา,ามาเบิ่งบอ่อน้องลาก็รู้สึกว่าเกงใจจะคข้องหน้าเนาะพี่น้องที่จริงแล้วเขาก็เอืน่นบอกไปถ่ายคลิปยุ่ตอนเขาไรนู้ดนฮะน้ ตอนเขาเห็นนูในฮูสังขนาเขาบอกเออมาถ่ายแม่เขา่ะแต่วลงหลังรู้สึกว่าเฮามาหับจางเขาเนาะเขากระเกงใจเนาะพี่น้องเขาเอาขึ้นเอาแบบไปหับจางสังขนาเขาสีแลนมาถ่ายคลิปกะมันก็เป็นไบบไวลอนะพี่น้องเขากะตรงทำภารกิจของเฮานลพี่น้องให้มันแหลวนะเขาก็มาหับจางแก้วเขาพี่น้องเขาก็เอาลายคนเติบอยู่มันนี่กับประมาณสิบคนนี่แหละบวกกจบคจ้องหนากับประมาณสิบปลายคนนี่เนาะ เกี่ยวเขากรบ่งามบันไดพี่น้องเขาบอกว่ามันงามยูแต่ว่ามันหลบม,มันยังเบิดแล้วนะเขานี่เพราะว่ามันกลแล้วเนาะมันสุกแต่แต่ฮิงเลยเขาว่ามันกอบเบิดแหละที่จริงแล้วกาตอนพุ่นแหละตอนอีกยังก็ตอนตอนประมาณเดือนสิบพนเนาะถ่ายเดือนสิบผ่านพอดีเขาว่าเกีียวเขานี่ แต่ว่าบังเอิญ่าเข้าขาวียกเนาะเพราะว่าพอรัสเซียเด้พอเขาเสียสวงนั้นก็เราก็เลยขาวียกขางานนะนะเขาเลยบ่ได้มากเกลียวเข่าเขาก็เลยประมาณนี่แหละพี่น้องแต่ว่าลมกระซวยโซว์เยพี่น้องเกลียวเข่ามันนี้บ่ามีแดดจา้าหนีเนาะคักอีลี่เกลียวเข่ายามนีพี่น้องมันคักเนาะเขาเก้ยวเข่ายามนี้นนเฮ็ดวยียกย่งก็คักนะ ยามหนียามหัวลมออกจังสีเมึงแม่บรรยากาศเนี่ยโอ้ยลมโซยๆอยู่เย็นขนาดพี่น้องขนาดว่าตอนนี้เป็นเวลาจาักโมงเด้เฮาแกลวหายนีเฮาก็ลงเลยแต่ว่าประมาณสิบเอ็ดโมงพอเฮาสิมมขึ้นกินข้าวแล้วนอนนี่แต่ว่าก็คักอยู่เนาะแกลวข,กข,ข้าวก็หับจ้างเข้าได้บังคับอีหยังบอกพี่น้องเฮ็ดเวียกกะเจ็ดโมงสิบเอ็ดโมงไปสิบสองก็คืนนั่นแหละก็กินขา้าวกินน้ำล้วก็ ึ่งโมงลงแล้วก็หาโมงขึ้นเนาะแล้วก็เออมันก็มวนอยู่พี่นอ้องเพราะว่าหลายคนเกี่ยวเด้แล้วก็มีหวัวลมอกเสียนะบรรยากาศมันก็นดีนี่ในการเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพี่นอ้องม้วนขนาดเดิเกี่ยวเขา,ขามันนี้ก็โยกหัวส้มแซวกันนี่ยละเะว่าคนอยู่กับบาทน,นะเนาะแต่ว่าคั้นคนบอนอื่นจา้างเขาก็จางวันละแสนเป็น,นลัพี่นอ้องคือการกำผิดนำียาดน้ำจีนแต่ว่า อันนี้ก็แบบว่าพี่น้องอีหยังหนาพวกมาซอยจังซี่หนาพี่น้อ,องเฮาว่าเออมาซอยเคาแล้มาซอยแนล่ะก็เอาเงินแนสียนาเาจ้างเฮาฮู้จักกันเนาะเาจ้างเฮาก็มาพี่น้อ,องเาว่าเาไล่วัน80,000นี่แหละมื้อน,นี้น้องลาวบ่ได้เงินแสนพี่น้องได้เงิน80,000กีบมื้อน,นี้มาเกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็มาเก็บบรรยากาศจะทุ่งให้ตรงหน้าให้เอฟซีได้เบิงบรรยากาศน้ำนีนาะพี่นงพอลมออกแล้วก็มวนอิลีพี่นองครับจางมันนี่ก็ได้คนก็ไล่นี่แหละแต่ว่าเสียได้เขาเขามันลมเบิดพี่นงขั้นเขาเขาบอลมมันบาเป็นขดกขด็กยังสีกะเบิดเลยเกี่ยวมนันนี่อันนี้ยังว่าสาวให้กับเบิดได้ยังแขกับมัดเข่าแะ้รกัยังซ้ำให้ยังบอทันเบิดเท่าเกีียวนะ พราะว่าเนื้อที่มันก็รลายเติบเนื้อซองเห็ดตาปลายผลขากระเกี่ยวเนสั่งอย่างไรไม่ใหญ่น,นั่นกระเต็นเลยพี่น้องวันนี้ก็มาหลายคนที่จริงแหละน้องหลกักก็บอกคิดบระฟันวัดเองสีดามาเกี่ยวเขานี่พี่น้องสีมาได้ขับจ้างเกี่ยวเขานี่เนาะเพราะว่าทำมิดกับทำอิดทางไหนเนาะทำมิดกัไปเห็ดแยกน้ำจีนเนี่ยังนี่แหละไปเห็ดแยกพอดี กับมาผีกับพอด้มาผอก,กับพวกหนีก็เลยทามเขาว่ายังเอาอยู่บอคนกเกยวขาสีหน้าเขาแล้วเออมาๆๆเขาว่าเอาอยู่เอาอยู่น้องหล่าก็โอเคบอนี้กาแลนนั่นพี่น้องปบไปปบมาโอ้ยตายชีวิตเดี๋ยวนี้นี่นพไพ่ใหม่แหงสอดมากเลยทุกคนเออบ่มีเงินเนาะก็มาหับจากบอกนี้บ่นั่นพี่น้องขอแจ้เข้าจ้างนะอยู่ไสกับไปเบิดพี่น้องไพทิวาอยากได ไปฮับจ้างหรือไปจ้างยังคนาจ้างไปเห็ดเวียกมีนันก็นไปเบิดพี่น้องเขาจะมีเงินแม่นไปด้แอแหละค่ะเร้วค่อยจ้างบอหน,นีบอน,นันก็นได้อันนี้ยังว่ายำจีนเขาบอเอากระมาะเฮ็ดเบียกน้ำลาวาสันเมื่ออ่นสาวกัสิไปเฮ็ดเวียกน้ำจีนคือเก่าพี่น้องจ้าไปเวียกเก่าเวียกเดิมพี่น้องยุสวนกลกวยเส้นเก่าเส้นเดิมเพราะว่าสว่วงนี้ยุบ้านเฮานี้มีแต่ยุสวนกล้วยนี่แหละบอนเห็ดเวียกบอนตัดอ้อยก็มีพี่นอ้อวนวง 9, วนันละแสนกันแต่ว่าขี้ขาดเนาะว่าตรง ขี้ค้านพี่น้องเอ้ยตัดอ้อยให้มันแดดเนาะเพราะว่ามันบวมเน๊ะมันแดดเนาะตัดอ้อยซะมาสินะขาัาเราเข้าไปหิํนามก้วยน้ำยางกะกุกวย,ย,กกวยมันสูงมันใหญ่เห็นเนาะมันกะบ่ได้แดดไอ้ซ่งมันกะห่มมันคักพี่น้องหนังอยู่หันและใส่ปุ๋ยโบย่างโบยังประมาณนี้เนาะเห็ดแยกแลลวแตเขาสีหมอบไม้หายเฮาเขากะม้วนได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาไปตัดอ้อยบาไว้มันแดดร้ายพี่น้อง บางทีเข้ากระจากเป็นอัน้นะคันไปตัดอ้อยเมนยู่เป็นเป็นวันแต่ว่าบางทีเข้ากระจูดก่อนอ้อยพี่น้องเขาจูดใบมันเด้จูดใบมันเหลวก็ให้เขาตัดํำลางมันหุ้นขนาดมันแดดพี่น้องบใวเห็ดนำอ้อยเคยเห็ดแหลวแตกีกับไปเห็ดเบียดนำนำเบียธนอเข้าปูอ้อยเขาก็ตัดอ้อยวันหนึ่งสี่สิบพันแตกีพี่น้องมาเดี๋ยวนี้กับวันละแสนกับแพงเติบเขาจ้างค่าแรงกับูงสุดนี่แหละ แซนเศร้าเนี่แหละแซนเศร้ากับแซนหานะพี่น้องเรเคยหอดสองเซนดอกแต่ว่าสินขานี่โคตรแพงเลยคาแรงยังว่าซัมนีเขาก็ับขึ้นสินขาซองเถาเลยพี่น้องเอ้ยแต่กี่หันคาแรงซีซีผนกีบกับสินขาบอดได้แพงนะพี่น้องก็พอได้ซื้อสินเสื้อพอได้สินซื้อซื้อสินซื้อเสื้อผ้านะบัตนี้โอ้ยเสื้อผ้าสินุ่งกับบมีแล้วบัตรนี้หาเงินซื้อกินซื้อยากกันงยากเนะพี่น้อง การสือเสื้อผ่ากับทรงสีบัพอหห่อฮะเงินหันพี่น้องหาสูมือกะหาเสากินข้มนามนี่แหละจ้าพี่น้องเอย๋บยบ่วใดเก็บบ่วใดกรรม,มันยังดอกขอแต่มีเงินใส่ใจกับพ่อเนาะสูมือนี้ขั้นวาเฮาหาเวียกวันติงสีบัวใดเฮ็ดเวียกเป็นเดือนอี่ยังหันพี่น้องมันก็บ่พ่อได้เก็บไดกรรมดอกพอได้กินเสากินแรงนี่แหละพอได้ซื้อขวน้ำทำปลาเสียขันมขานาาา้ำแ้วกะ ซื้อน้กกินในอยากหลักซื้อซื้อนี่ซื้อนั่นเครื่องสาสดดอกส้นตัวยังขหหนามันกันยังบ่พอพี่น้องเอ้ยขนาไปเฮ็ดเบียกยุทธทยสะแทนตามข่าวว่าเงินเดือนมันลายเนะเาะข่าวเป็นหมื่นสองหมื่นเนาะขากันแตกเป็นเงินเหล่ากะไ,ไห้าล้ยหกหลานเจ็ดหลานสองหมืน่นกับเป็นสิบปลายลลานอะไพี่น้องเขากะเออแนวนั้นคักยุ่ยพี่น้องแต่ว่าเ็ดเบียกยุ่ยล่าเขานี่กะเดิตเบียกน้ำเบียกน้ำจินกะเดือนหนึ่งสามหลานสามหลานหางนี่แหละสิอะพี่น้องเอ้ย เบียกงานทำปลาอยู่ประเทศเลาวฮากาแบบนี้แหละนี่น้องหลาเองกัไปเหตุงานนะพี่น้องไปเหตุงานน้ำจีนแล้วก็อันนี้กัเบียกงานซัาพองซื้อมาเก้ยวเขานี่มงเอินว่าจีนตีกับซื้อนะจงมาเกี่ยวเขาพันบอกกับบอมาพี่น้องรู้สึกว่าวันแปดสิบพันกันยังว่ามันน้อยเลยนะอยากไปวันละแสนโหลดแต่ว่าเขาบอกเอากระจำเป็นเนาะบมนได้ที่เขาจ้างก็ไปโหลดนะขอแต่ไดเงินมาสิ นี่เราก็มาเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพี่น้องวันนี้กับบรรยากาศวันนี้กับภาพพี่น้องมารับส้มบรรยากาศเกี่ยวเขาอยู่ที่ทงนาของเขาเจา้าเอามารับจ้างเกี่ยวเขาน้าพี่น้องวันหนึ่งแปดสิบพันกีบนี่เขาหน้าเข้ากับประมาณนี้เลจ้าบงามปันใดเขาหน้าเข้ากับซ้ากันเขาหน้านองหล่าคือกันพี่น้องบึงไหมบ่สูงบอง่อยังโอ้ยเนาวกระถึกนึกน้อง แต่ว่าเขาว่าเขา่หน้าเขามันรมดีอยู่พี่น้องหน้านนองหลามันแข็งก็ดีตอนดำกันกายากใส่ดีแต่ว่าเขาว่าหน้าเขานี้มันคักอยู่เนาะตอนดำอีกซังค่ะเขาก็มาเก็บผาบรรยากาศแก้วเขานี่แหละอ่าคนมาแก้วเขากลายตืบอยู่ประมาณอยู่นี่สิบคนสิบแปคนแต่แมงมันกลายลายพี่น้องแต่ว่าเอาบอดด้ซื้อแมงมันนั่นก็ได้กลัวมันลาย,าลายนี่ก็เก็บฝาบรรยากาศนามแรงเลยจ้าทุกคนนี่บรรยากาศตอนเท้าสีเมื่อเนะ มันอันนั้นตะเป็นตกดินละจ้าคำยำแรงหาุงแล้วน้องหละ่กะกสิคอโตกลับบานก่อนเดอ้อบัดน,นี้พี่นองมัอนี้ก็พาพี่นองมาสมบรรยากาศอยู่ที่ชงไฮชงหน้าจ้ามาเกี่ยวขาวหับจ่างเนาะพี่นองวันหนึ่งแปดสิบพันกีบโอเคกันเลยสำหรับมัอนี้กสิคอโตไวส์นนีจา้าเดี๋ยวพบกันไหมในคลิปหน้าเลยพายทีข่าวมารับชมคลิปน้องหละ่ะมันนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหละ่ะคือเก่าวเดอ้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสก,สกา,สา,ายให้น้องล่ะเ้นเก่าเ้นเดิมจ้าพี่นงเผื่อผ่านคลิปตตโๆไปขขาน้องล่ะเนาพี่นงเลยกะขอบอ้ขอบใจนำ fc ลายเด้อร์บ่าจะเป็น fc เก่ FC า fc ใหม่ทิ่เขามารับชมคลิปน้องล่ะเลยมาเป็นกำลังใจใหน้น้องล่ะนอกมื่อนี้ขขอโตสำนีก,ก่อนเดิมพบกันใหม่คลิปหน้าเลยบ๊ายบายจ้า <c oughs>